นี่นะครับรถแต่งของเราเนี่ยครับผมดูห้องเครื่องนะครับ ลูกใหญ่นะครับ ลูกโตนะครับผม เสียงอย่างลั่นเลยนะครับ ดูนะครับผมนี่ออกตัวเลยครับผมโอเคครับผมสวัสดี baby ทุกคนนะครับผม The My Six และในวันนี้ผมมาแจก mod รถแต่ง10คันนะครับบอกเลยว่าสวยทุกคันนะครับผมโอเคเข้าเรื่องกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผมมารถเลยนะครับอย่างแรกนะ skin ก่อนเลย1 skin ที่2เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีทรงช่างทรงแหวนอะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ดูได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin เนี่ยอย่างต่อไปนะครับเรามาดูรถกันบ้างนะครับผม ปัดลงล่างเลยนะครับปุ๊บ เราเลื่อนไปด้านบนอันที่2นะครับกดแตะไปเลยนะครับผม รถนะครับคันที่1นะครับผม คันที่2นะครับ คันที่3นะครับ ก็ คันที่4นะครับคันที่5นะครับผม คันที่6นะครับ คันที่7นะครับ คันที่8นะครับผม คันที่9นะครับ โอเค คันที่10นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคครับเรามาคันแรกเลยนะครับทรงตะละออเนี่ยครับผมนี่เป็นไง โคตรสวยนะครับสีน้ำเงินนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองไปลองเว้นกันดีกว่านะครับ ป่ะทุกคน โอเคนะก็เล่นได้ตามปกติเลยนะครับไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะฮะ Android 13 14ก็เล่นได้นะครับถ้าลงถูกวิธีนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปสนามดีกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าสนามอยู่ตรงไหนนะครับ เราเปิดแผนที่ได้เลยนะครับเปิดแผนที่แล้วก็มาตรงนี้นะฮะนี่เป็นรูปตัว U นะครับผม ถ้าเราลงจากรถนะครับผมจะบอกวิธีวาร์ปไปนะครับผม ปัดลงล่างนะครับมาหาตรงคำว่า teleport นะครับ อันนี้เลยนะครับกดแตะไปเลยนะครับนี่เป็นไงนะครับผม ก็มาตรงสนามนะครับ บอกเลยว่าสนามนี้ทางยาวโคตรนะครับผม 1,000 เมตรนะฮะ นี่ โอเคครับผมเรามารีวิวรถกันเลยดีกว่านะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมคันแรกเลยนะครับผมของเรานะ โอเคเรามาดันโลดีกว่านะครับสำหรับทางยาว 1,000 เมตรนะครับผม โอเคนะครับ จะแรงหรือเปล่านะครับผม ไปแล้วนะฮะออกตัวแล้ว ออกไปเลยนะครับผม ไม่90เองอะ แย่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  ละคันต่อไปนะฮะผมเป็นดีมซูเปอร์คาร์ทรงเชงนะฮะนี่โครงไก่ด้วยนะโอเค โอเคครับดันโลกันเลยดีกว่านะครับเสียงลั่นนะ ไปกันเลยนะครับผมโอ้โหยกล้อเลยนะครับ ชอบยกนะฮะ ออกด้วยนะครับทุกคนนี่ เฮ้ยไม่มาว่ะเรือนไม่เอาเรื่องนะ โอ้เขาถือว่าแรงนะฮะทุกคนโอเคนะฮะไปคันต่อไปกันเลยเนี่ยครับผมคันต่อไปเป็นเว็บ110 LED นะทุกคนก็เป็นแม็กสีแดงแล้วก็ ท่อขึ้นสนิมเนี่ยโอ้โหท่อชื่อว่าท้ายแรงนะฮะโอ้โหเอาเรื่องนะฮะผม โอเคครับขึ้นคล่อมกันเลยนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าท้ายแรงจริงหรือเปล่า วันได้ยินเสียงตัดไหม นี่มีรอบตัดด้วยนะไปออกตัวเลยนะครับผม ออกเลยอ่ะ โอ้ยเริ่มมาไปเริ่มมาแล้วผม ท้ายมาว่ะมาจัดนะ เอาเรื่องอยู่ทุกคน สมชื่อจริงๆนะครับผม คันต่อไปนะครับเป็นเว็บ110ทรงโครงไก่นะ ยนต์ด้วยนะผมโอ้โหเหลือแต่แบบ เขาเรียกว่า เศษเหล็กหรือเปล่า เราเล่นเราเล่น
Nope.
รอบตัวกันเลยนะครับว่าเรามันจะแรงหรือเปล่านะ นี่หมอบด้วยนะ ก็มาอยู่ก็ถือว่าแรงนะครับก็ใช้ได้อยู่นะ ยกล้อโชว์เลยนะ อ้าวหมดมันแล้วเหรอโอเคครับผมเดี๋ยวไปคันต่อไปกันเลยนะ คันต่อไปนะครับเป็นเว็บ110 LED ทรงเชงแล้วผมสีขาว ก็ดูนะครับลูกนะครับผมทำมาดีมากเลยนะ นี่ออบเจกต์เขาทำมาดีจัดเลยนะเป็นท่อสำนักของ THK นะครับผมเชดเอาเรื่องนะ ไปครับออกตัวกันเลยนะครับผม นี่มีหนึ่งท่อด้วยนะ เอาวะไปนะครับผม นี่ สวยมากเลยครับคันนี้นะ10 เต็ม 10เลยนะครับให้ตั้งใจอ่ะแต่มันสวยจริง โอเคครับผมไปคันต่อไปกันเลยนะคันต่อไปนะครับเป็นเว็บ110ทรงโครงไก่เหมือนเดิมนะ นี่นะรอบๆเป็นไง เป็นท่อสำนักอะไรเอ่ย THK เหมือนกันนะฮะ มานะครับผมเรามาดูว่า ท้ายจะแรงหรือเปล่านะครับผมวัยรุ่นเขานิยมใช้อะนะนี่ มาทุกคนโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องว่ะ ออกตัวยกล้อเลยทุกคนนี่ มันเบาเกินนั่นแหละอย่างว่าเขาใช้อะนะ โอ้ไมล์110บวกเลยทุกคนมันแรงนะแรงแรงดูออกตัวจะยกอย่างเดียวเลยนะฮะนี่โอ้โห คันต่อไปนะเป็นเว็บ110 LED ทรงตรอนะครับผมเหมือน ภาพจะไม่โหลดรถเท่าไหร่นะก็ทำใจไปนะครับผม ก็เหมือนจะย่นอาร์มมานิดนึงอ๋อท่อโบนะครับ ท่อดอกไม้เองนะทุกคน ท่อบ้านสวนหรือเปล่าวะ ท่อ BTS นะ นี่ เอาเรื่องนะทุกคน ท่อนี้ ราคาเอาเรื่องอยู่นะ นี่ฮะหมอบกันเลยครับทุกคน ท่อนี้เสียชื่อไม่ได้นะฮะ โอเคนะครับก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับผมนี่ ครับชอบท่อมันอะนะครับนี่นะท่อมันดีนะเป็นท่อของ BHB นะไม่ใช่ BTS ฮะ คันต่อไปนะครับเป็นดีมซุปเปอร์ขับทรงเชงนะ บวกโครงไก่ด้วยนะฮะเป็นท่อของ KOU นะ มันใช้ได้เลยนะทุกคนโอเคนะฮะเดี๋ยวเราออกตัวกันดีกว่านะทุกคน อุ้ยยกเลยทุกคนเอาเรื่องว่ะมันแรงจริงอันเนี่ยวัยรุ่นนี่หมอบด้วยฮะ วัยรุ่นดันโลนะเนี่ยฮะโหเรื่องนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันเลยนะฮะวัยรุ่นไป อันนี้นะฮะเป็นรถ KR นะครับผม ผมชอบหัวนะ หัวครับเนี่ยตอนท้ายอะนะ ดูห้องเครื่องประมาณนี้เลยนะ นี่ เราขับกันดีกว่านะทุกคนไปนะฮะ เสียงท่อลั่นด้วยนะฮะมาวันนี้เลยทุกคนอุ้ยวัยรุ่นดูท่าหมอบนะ โอ้ยกระโชงไปหน้าเลยทุกคนเหมือนแบบซูเปอร์แมนนะ นี่ นั่นเป็นไงทุกคน ท่าหมอบแบบ เป็นซูเปอร์แมนแล้วอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันเลยนะฮะ ชอบมากเลยนะทุกคนนี่นะฮะโอ้โห สติกเกอร์ดูนะฮะผม โอเคฮะและคันสุดท้ายท้ายสุดนะฮะผมเป็นรถเวฟ110ทรงตลอนะครับผมประมาณนี้ท่อโบด้วยนะครับผม BSB นะฮะ โอเคครับวัยรุ่นป่ะลอกตัวเลยดีกว่านะ เอาแล้วไปทุกคนนี่ เป็นไงหมอบไปเลยเนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่อง มาว่ะ ท้ายมาทุกคนโอเคครับผมมีประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวสำหรับตัวเกมตัวนี้นะผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะแล้วเราเจอคลิปหน้านะผม ดูนะครับ โคตรดีนะผม โอเคนะ see you again นะ